สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวกล้อง robot นะครับผมว่าทำอะไรได้บ้างใช้งานยังไงนะอ่ะอย่างแรกเลยมาดูกันนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็ต้องมีมือถือเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็กล้อง Smart Robot นะอ่ะเสร็จแล้วเสียบปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ กล้องจะติดแบบนี้เป็นไฟพริบสีแดงนะครับอ่ะอันนี้ก็พักไว้ก่อนมาดูที่มือถือต่อ มือถือครับสมัครสมาชิกนะครับ ในคลิปที่แล้วผมสมัครไปแล้วนะครับ สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ผมสมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ใส่เป็นก็ใส่เป็นเบอร์เข้าไปนะครับ ใครที่ยังสมัครไม่ได้นะครับ ไปดูคลิปสมัครเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมสองเจ็ดสี่แปดอ่ะก็ไม่ยากเหมือนกันง่ายนะครับอ่าห้าหกเจ็ดแปดโอเคเจ็ดแล้วก็แปดครับ อ่า เรียบร้อยเข้าสู่ระบบนะครับสำหรับใครที่ตั้งรหัสผ่านก็ใส่เหมือนของตัวเองนะครับ อย่าใส่ตามผมนะอ่ะเข้าสู่ระบบเลยครับผม เสร็จแล้วครับจะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้า PSI Smart จะเป็นไม่มีอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เอาเข้ามาก็ยังไม่มีอะไรนะรอรอรอเชื่อมต่อกล้องเนี่ยแหละอ่ะกดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลย แล้วเขาจะบอกว่าเปิดกล้องกดปุ่ม reset นะครับ กดปุ่ม reset ปุ่ม reset อยู่ด้านหลังนะครับอ่า reset ด้านหลังตรงนี้จุดนะครับแล้วเอามือลงเข้าไปกดค้างไว้กึ๊กครับรอให้แสดงสัญญาณไฟแดงกระพริบจริงๆแล้วเมื่อกี้ผมก็กระพริบแล้วนะครับ อันนี้ก็ reset reset แล้วจะมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็รอก่อน รอให้ไฟสีแดงกระพริบตามที่เขาบอกนะครับนะครับตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟเนี่ยกระพริบนะครับ สีแดงข้างล่างบอกอยู่กระพริบแล้วกระพริบแล้วกดถัดไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราจับ Wi-Fi โอเอ่อตัวเนี้ย Wi-Fi ก็ Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับผมผมมันลงท้ายด้วย สองจุดสี่ นะครับ ก็แนะนำเป็น สองจุดสี่ นะอ่าแล้วก็รหัสผ่าน Wi-Fi ใส่ให้เรียบร้อยให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดชื่อ Wi-Fi ของใครนะครับ ไม่ไม่ขึ้นชื่อนะครับ ก็ไปจับ Wi-Fi ตรงนี้ครับนะครับ หรือไม่มีชื่อนะครับ ก็เลื่อนลงมาจากข้างบนลงล่างนะ กด Wi-Fi ตรงนี้ครับ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย สองจุดสี่ นะครับ และถ้ายังเชื่อมต่อแล้วและยังไม่ขึ้นชื่อแบบนี้อีก ให้เอาเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างทีหนึ่งปุ๊บ จะขึ้นเยอะๆอย่างนี้นะครับ จะมีคำว่าตำแหน่งอยู่ให้เปิดตำแหน่งนะครับ ถ้าปิดอยู่มันจะไม่ไม่เห็นชื่อ Wi-Fi นะครับ เปิดตำแหน่งให้เรียบร้อยอ่าหลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับผ่านผ่านแล้วกดถัดไปครับ เราจะได้ คิว อาร์ Code มาหนึ่งตัวนะครับ คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็จะเอาไว้ให้กล้องสแกนนะครับอ่ะวิธีการง่ายมาก พยายามวางไว้กับพื้นนะครับ อย่ายกไปยกมามันจะสแกนยากนะกล้องมันจะจับการสแกนไม่ได้อ่า นะครับ ถ้าเกิดกล้องสแกนสำเร็จแล้วเราจะดังตึ้งตึ้งตึ้งนะครับอ่าก็จากไฟสีเขียวเอ้ยจากไฟสีแดงนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็พริบด้วย แล้วกดถัดไปครับ หมุนครับหมุนรอรอที่เหลือก็รออย่างเดียวครับผม ให้กล้องกับมือถือนั้นเชื่อมต่อกัน นะไฟสีเขียวนิ่งแล้วแสดงว่าใช้งานได้นะครับ ไฟสีเขียวนิ่งคือไฟใช้งานได้แล้วนะครับโอเค เมื่อเชื่อมต่อกล้องเสร็จแล้วกล้องก็จะ รีเซ็ตตัวเองนะครับทำการหมุนทีนึงอ่ะ เสร็จแล้วกดถัดไปได้เลย จะเข้ามาหน้านี้ครับผมอ่าพอเรา เสร็จแบบนี้นะครับผมเราก็ต้อง กล้องวงจรปิดก็ต้องมี Memory ด้วยนะครับ Memory นี่ Memory นะครับ ก็แนะนำเป็นเอ่อ SanDisk นะครับผมนะครับเอ่อคลาสสิบนะครับ อันนี้คลาสสิบ เอ หนึ่ง นะครับผมใช้ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกใส่ยังไง ใส่ด้านข้างครับผมนี่ นะครับ แบบนี้เสียบเข้าไป จึก จิ้มนะทีหนึ่งเสร็จครับผม เรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไปแล้วนะครับตัวนี้ หลังจากนั้นในมือถือ นะครับจริงๆใส่ก่อนใส่ก่อนที่จะจับ Wi-Fi ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ กดเข้าไปดูกล้องเลยครับผม อ่า เสร็จแล้วนะครับก็ สามารถใช้งานได้แล้วสั่งหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ก้มเงยได้นะครับก้มเงยได้อ่า อ่าซ้ายขวาได้นะครับ มีอะไรอีกมีข้อความข้อความนี้จะแสดงพวกเอ่อเวลามีการ alert มานะครับมันจะมาเด้งในนี้อัลบั้มอัลบั้มจะเก็บรูปที่เราบันทึกเอาไว้ไว้ในนี้นะครับผม แล้วก็บังคับทิศทางก็ตามตัวนะครับผมที่เขาบอกว่าเอาไว้ หมุนกล้องนะครับอันนี้ กำหนดจุดใช้ยังไง ก็ถ้าเราหันกล้องไปทาง ทางนี้แล้วกันอ่า นะครับอ่า แล้วเข้าไปที่กำหนดจุดครับจิ้มไปที่บวกทีหนึ่งแล้วตั้งชื่อจุดเขาจะจำภาพจุดนี้เอาไว้จุดนี้ครับผมอ่าเราเห็นว่าจุดใดจุดจุดกล้องก็ได้อ่า จุดจุดจุด <laughs> ใส่จุดจุดก็ได้ครับผม จุดจุดหนึ่ง นะครับเสร็จแล้ว นะครับต่อมาก็ทำจุดที่สองครับผม จุดที่สองเป็นผมแล้วกันนะครับอ่าจุดที่สองเป็นผม แล้วกดที่กำหนดจุดเป็น ผมเองนะครับผมเองจริงๆแล้วควรใส่ที่หน้าบ้านหลังบ้านอย่างเงี้ยนะครับผมลานจอดรถนะครับอะไรแบบนี้นะฮะ อ่า เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับสองอันนี้นะเราก็กดไปที่ตรงนี้จุดจุดจุดหนึ่งมันจะหมุนไปจุดที่เราบันทึกเอาไว้ดีไหมฮะแล้วก็พอเราดูเสร็จปุ๊บเราก็กด กลับมาที่อันเดิมหรือจะหมุนไปตรงไหนก็ได้ครับที่เราต้องการนะครับ นะครับตั้งจุดได้หกจุดเอาไว้กดดูจะได้ไม่ต้องมานั่งหมุนเองนะครับผม จิ้มไปเลยทีเดียวง่ายกว่านะครับอ่ะต่อไป คุณสมบัติคุณสมบัติมีอะไรบ้าง มีพวกฟังก์ชันทั่วไปนะครับ จากภาพนิ่ง กดแล้วจะถ่ายภาพบันทึกภาพเรียบร้อย บันทึกวิดีโอกดหนึ่งครั้งจะมีเวลาขึ้น กดอีกครั้งหนึ่งเวลาก็จะหยุดแล้วบอกบันทึกวิดีโอเรียบร้อยแล้ว ไมค์กดแล้วจะพูดคุยได้นะครับ ตรงนี้นะ อ่ามองกลางคืนโหมดนี้จะมีอยู่สามอันนะครับ ปกติมันจะเป็น auto คือตัว A นะครับ A ก็คือถ้าเกิดมีแสงมากพอจะเป็นภาพเป็นสี ถ้าเกิดมันมืดๆนะครับ ภาพเริ่มหน้ากล้องเริ่มมืดแล้วเนี่ยจะเป็นภาพขาวดำถ้าเป็นตัวมองกลางคืน off เนี่ยเป็นเป็นชื่อว่า off เนี่ยภาพจะเป็นสีตลอดเวลา เหมาะสำหรับหน้างานที่มีแสงตลอดเวลาอยู่แล้ว ที่มีตามรั้วบ้านอย่างเงี้ยครับที่มีโคมไฟเปิดอยู่เปิดเป็น off ก็ได้ครับ จะได้เห็นภาพเป็นสี หรือหน้างานนั้นต้องการเป็นภาพขาวดำก็กดคำว่ามองกลางคืนที่เป็นตัว M นะครับ ปกติก็จะเป็นตั้ง auto นะ ตัว A นะครับผมเมื่อมีแสงมากพอ ต่อมาจะมีคำว่าติดตามความเคลื่อนไหว อันนี้นะครับก็คือเมื่อเราขยับนะครับ กล้องก็จะหมุนนะครับหมุนตามถ้าเราเปิดไว้นะ แล้วก็ตัวจับการเคลื่อนไหว อันนี้จะมีการส่งข้อความมาแจ้งเราว่ามีอะไรเคลื่อนไหวนะครับอ่าแล้วก็โหมดส่วนตัวถ้ากดแล้วกล้องจะเหมือนปิดอยู่นะครับผม แล้วก็สุดท้ายคือดูย้อนหลังดูย้อนหลังนะครับผมอ่ากดเข้าไป ดูย้อนหลังนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟล์เพราะยังไม่บันทึกนะครับ ใส่ memory ไปแล้ว เดี๋ยวไป format ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อกล้องได้แล้วเนี่ยนะกล้องดูออนไลน์ได้แล้วปกตินะครับ ใช้ฟังก์ชันนู้นฟังก์ชันนี้ได้แล้วนะครับ ก็ต้องไป format การ์ดด้วยนะครับนั่นสำคัญนะอ่ะ format ตรงไหน ด้านขวาบนมีดินสอเห็นไหม จิ้มเข้าไปเลยนะตอนนี้กล้องหมุนตามมือนิ้วมือผมนะครับผม เสร็จแล้วมาดูในหน้านี้มีอะไรบ้าง หน้าดินสอคือหน้าตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ อันแรกคือชื่อครับผม สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นผม ผมเองนะผมเอว เป็น ซี ซี ที วี ก็ได้นะฮะอ่า ชื่อกล้องก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็น ซี ซี ที วี แล้วเห็นไหมอ่า รายละเอียดอุปกรณ์มันก็จะมีเวลานะครับผม มี ไอ พี นะครับผม ก็ข้อมูลทั่วไปครับผม ชื่อเจ้าของนะครับ หน่วยความจำเนี่ยครับสำคัญนะครับ ในหน้านี้จะแสดงหน่วยความจำทั้งหมดมีเท่าไหร่นะ ผมใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปมันจะเจออยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า กิกนะครับผม แล้วก็ความจำที่ใช้ไปแล้ว ใช้ไปแล้ว สิบหก กิก ความจำที่เหลือ ร้อย เอ่อ ร้อยสอง กิกนะครับ ตอนนี้เปิดปิดการบันทึกการ์ดตอนนี้คือมันปิดอยู่นะครับ ก็ให้เรากดคำว่าลบข้อมูลบันทึกที่ทั้งหมดนะครับ ลบข้อมูลสำเร็จนะครับผม นี่คือ format การ์ดนะครับ ให้กดลบข้อมูลนะครับ อ่า ด้านล่าง เสร็จแล้วเข้าไปดูใหม่นะครับ อ่า รอสักครู่หนึ่งนะฮะ มันจะขึ้น หน่วยความจำทั้งหมดนะครับ แล้วก็ความจำใช้ไปแล้วความจำที่เหลือในการ์ดแล้วก็เปิดอันนี้ครับผม เปิดการบันทึกนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อย และการบันทึกเนี่ยจะมีให้เลือกสองแบบ คือบันทึกต่อเนื่อง คือบันทึกตลอดเวลานะครับผม แล้วก็บันทึกตามเหตุการณ์ คือบันทึกเฉพาะที่มีการเคลื่อนไหว อ่า บันทึกตามเหตุการณ์เนี่ยคือมีอะไรเคลื่อนไหวเข้าบันทึก มันจะเซฟพื้นที่ไปมากๆเลย นะครับ ต่อมามาดูการแจ้งเตือนครับ การแจ้งเตือนเนี่ยจะมีตรวจจับการเคลื่อนไหว นะครับ ก็คือมันส่งข้อความมา มันจะอยู่ในหน้าแรกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหว ติดตามการเคลื่อนไหวอันนี้เนี่ยจะเป็น เอ่อ มันหมุนตามแบบที่กล้องหมุนตามตอนนี้นะครับ แล้วก็ตรวจจับมนุษย์ ตรวจจับมนุษย์เนี่ยคือเวลาส่งข้อความมานะครับ มันจะแยกเป็นสองประเภท คือ มีพบเจอมนุษย์กับพบเจอการเคลื่อนไหวนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่าตัวกล้องเขาเจออะไรเขาแยกแยะให้นะครับ เราจะได้ค้นหาได้ง่ายๆ แล้วก็ความไวอุปกรณ์นะครับ ก็คือไม่ใช่หมุนช้าหมุนเร็วนะครับ ความไวในการตรวจจับ ถ้าเกิดเจออะไรนิดนึงก็ตรวจจับแล้วนะครับ ผมก็ตั้งไว้เร็ว ให้จับนะครับ แล้วก็การตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ ก็มีถ้าไม่อยากให้มีวันที่บนหน้าจอก็ปิดได้อันบนสุด ไฟ ไฟสีเขียวๆที่ตัวกล้องเขาหันมาหน่อยลูก หันมาหน่อย อ่า เห็นไหม ถ้าไม่อยาก ไม่อยากให้มีปิดได้ไหมปิดได้ ปิดกดปิดปุ๊บ ไฟดับเลยเห็นไหม กดเปิดปุ๊บ ไฟมา อ่าครับผม หรือว่าถ้าภาพกลับหัว กดได้ง่ายกว่าอันนี้ครับผม ภาพจะกลับหัวนะครับ ถ้าติดบนเพดานนะ อ่ะ แล้วก็สำคัญครับผมอันนี้แชร์อุปกรณ์ครับ แชร์อุปกรณ์ เพราะว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะ ไม่สามารถค้นหาได้เจออีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องใช้ มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับผม ก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ผมก็จะเข้าสู่ด้วยเบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิม ศูนย์แปดห้า อ่า เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่าน นะครับ ให้เรียบร้อย นะฮะ แล้วก็ล็อกอินได้เลย อันนี้คือมือถือเครื่องนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มือถือเครื่องแรกเนี่ยเป็นของคุณพ่อ มือถือเครื่องที่สองเป็นของคุณแม่นะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบไป มือถือคุณแม่จะเราแชร์จากเครื่องคุณพ่อไปหาคุณแม่ได้ยังไงนะครับ คุณแม่ก็สมัครให้เรียบร้อยก่อนแบบนี้นะครับ เหมือนตอนแรกเลย เหมือนตอนต้นคลิปนะครับ สมัครเสร็จแล้วก็ กดมาที่หัวคนด้านซ้ายบนครับผม ที่หัวคนจะมีเบอร์อยู่เห็นไหมครับ มีเบอร์อยู่ นะจิ้มเข้าไปก็ได้นะครับ จะมีเบอร์อยู่นะครับ ให้เราเอาเบอร์ของคุณแม่เนี่ยนะครับ เบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์นะครับผม มากดในหน้าอุปกรณ์นะครับ กดแชร์ และกดเพิ่มด้านล่างนะครับ ใส่เบอร์คุณแม่ลงไปครับ ศูนย์ คุณแม่ ศูนย์แปดห้า ถ้าคุณแม่ไปสมัครด้วยอีเมลก็ใส่อีเมลนะครับ อ่า แล้วกดแชร์ไปเลย แชร์ไปปุ๊บจะขึ้นเห็นไหมครับ เบอร์คุณแม่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วในมือถือเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วมันทำอะไร มาดูเครื่องนี้ครับผม อ่า ปรากฏว่ายังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยมือถือคุณแม่ จริงๆแล้วมันแอบอยู่ด้านขวาบนนะครับผม ตรงนี้จิ้มไปเลย ในอุปกรณ์ที่แชร์นี่ครับผม เครื่องคุณแม่ก็สามารถดูได้แล้วเห็นไหมขึ้นว่า ซี ซี ที วี ตามที่คุณพ่อเขาตั้งไว้เลยนะฮะ อ่ะ กลายเป็นมือถือคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว <laughs> เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จิ้มเข้าไปดูได้เลย จิ้มให้ด้วย คุณแม่ทำอะไรได้บ้าง อ่า นี่คุณแม่เนาะ นี่คุณพ่อนะครับ <laughs> เครื่องคุณแม่นะครับ จะไม่สามารถตั้งค่าได้ ปุ่มดินสอจะหายไปนะครับ เพราะว่าคุณพ่อเป็น เป็นตัว ตัวการหลักนะครับผม ฟังดูเป็นตัวร้ายยังไงไม่รู้ คุณพ่อเป็นตัวหลักนะครับผม ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะครับ เอ่อ ไม่อยากให้คุณแม่ดูนะครับ สามารถกดลบได้ตรงนี้นะครับ อ่า ลบตรงนี้ได้เลย คือคนที่จัดการคือคุณพ่อคนเดียวเลยทั้งหมดนะครับ ส่วนคุณแม่ทำอะไรได้บ้างก็หมุนกล้องได้นะครับ สั่งหมุนกล้องได้ หมุนตามสั่งกำหนดจุดได้นะครับ อันนี้แยกกันของแต่ละเครื่องนะ อ่า ก็มีฟังก์ชันอื่นๆได้เหมือนกัน ดูข้อความได้ด้วยนะครับ อ่า สุดท้ายนี้จะไปอัปเดตอุปกรณ์นะครับ ของมาเครื่องคุณพ่อต่อนะ อัปเดตอุปกรณ์นี้ยังไม่มีให้ใช้งานนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการอัปเดตเวอร์ชันเนี่ยก็จะกดอัปเดตได้ แล้วก็สุดท้ายคือลบอุปกรณ์ การลบอุปกรณ์ก็คือลบเพื่ออะไร ในกรณีที่กล้องเนี่ยจะไปติดที่อื่นนะครับ ก็ก็กดลบอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปติดที่อื่น ย้ายบ้านอย่างเงี้ยครับผมนะครับ หรือว่าย้ายเราเตอร์ใหม่นะฮะ เราก็มาลบก่อน เช่น วันนี้เคยใช้ได้งานปกติอยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งปรากฏว่าเปลี่ยนค่าอินเทอร์เน็ตใหม่นะครับ ที่มันแรงกว่าเดิมนะฮะ อ่า เสร็จแล้วตัวกล้องเนี่ยเขาก็เคยจับตัวเก่าอยู่ จับตัวค่ายที่หนึ่งอยู่ วันนี้ค่ายหนึ่งปลิวไปแล้ว ยกเลิกไปแล้ว ติดค่ายที่สองนะครับ ตัวเนี้ยมันจะขึ้นออฟไลน์ ให้เรากดดินสอทีนึงนะครับ แล้วกดลบอุปกรณ์ พอลบเสร็จปุ๊บก็จะไม่มีอะไรเหลืออยู่ตรงนี้เลย จะเป็นหน้าว่างๆนะครับ ก็ค่อยมา add ใหม่ มาเพิ่มใหม่เหมือนตอนแรกนะครับ ตอนที่เราสแกนนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กล้อง robot นะครับ อ่า